ครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี Dolphin League สาม โซนภาคตะวันตกนะครับ วันนี้ชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมกันครับเริ่มกันเจ้าบ้านนะครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับอัสสัมชัญยูไนเต็ด มีเดนุพลโสภาพนะครับเป็นผู้รักษาประตูแนวรับ ส่วนทางฝั่งสมุทรสาครซิตี้ครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตู สมุทรสาครจะบุกจากขวาไปซ้ายทางหน้าจอครับ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับสมุทรสาคร พวกเขามีฟอร์มที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับไอ จี้เข้าใส่กระชากแล้วหาเหลี่ยมจะเปิดอยู่โดนขวางไว้ครับ มีอมัดขวางอยู่ แม่เปิดติด อย่างได้อยู่ครับอัสสัมชัญ ย้อนหลังมาแล้วหยอดมาจังหวะนี้เอ้าโอ้ปัดมาไม่ดีแล้วยิงจ่อๆโอ้โห แม่เก็บตกได้แล้วแต่ยิงไม่ดีครับลูกนี้ของพงเพชรเอี่ยมสะอาด โอ้ยิงแล้วบอลบอลเข้าข้างตาข่ายด้านนอกครับ ดูครับ มันมาแล้วโอ้โหผู้รักษาประตูกฤษชัยปัดออกมาเข้าทางพอดีแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ อ่าครับ ปราดปรีชาเปิดเข้ามาแล้วอื้อหือมงลูกนี้ผิดเหลี่ยมไปหน่อยเปิดหนุนมาอีกทีนึงก็เบาครับเข้ามือผู้รักษาประตู และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปครับอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับยังทำอะไรสมุทรสาครซิตี้ไม่ได้ครับยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ใน สี่สิบห้า นาทีแรกที่ค่อนข้างอึดอัดเลยครับสำหรับทั้งสองทีมครับ ดูแล้วอัสสัมชัญครับดิเอโกเฮส ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวบราซิลครับยืมตัวมาจากเมืองทองยูไนเต็ด เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับการแต่ว่าแข็งกว่าครับอามัดหีเบนหมัด อามัดพามาเองแล้วลูกนี้จ่ายมาไม่มีธงล้ำหน้าอาครับหลุดขึ้นมาแล้วปราดปีชาเปิดเข้ามาโดนสกัดไว้ยังเป็นของสมุทรสาครก้องฤทธิชัยแล้วไขว้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ของสมุทรสาครซิตี้ครับโอ้โห ตัวสำรองเพิ่งลงมาครับณัฐการเขตรักษาครับ ไขว้ยิงลูกนี้สวยงามจริงๆครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับของทีมเยือนสมุทรสาครซิตี้ นาทีสี่สิบเก้าครับ แม่เป็นจังหวะยิงยัดเข้ามาของก้องนทีชัยครับเดี๋ยวดูครับสกัดไม่ดีก้องนทีชัยยัดเข้ามาลูกนี้แล้วไขว้ยิงโอ้โหเหนือชั้นเลยครับ ณัฐการเขตรักษาครับ ยิงจังหวะนี้ครับสวยจริงๆ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ นี่ครับหวดมาแล้วนี่โอ้โหไขว้ยิง ผู้รักษาประตูนี่หลงเลยครับ ไม่คาดคิดว่าจะยิงแบบนี้ครับณัฐการ ออกนำแล้วครับสำหรับสมุทรสาครครับ ณัฐการเขตรักษา นาทีสี่สิบเก้านะครับ เดียโกเฮส มีอามัดขวางอยู่เฮสเลือกยิงลูกนี้เอารับกระชอกไม่มีตัวซ้ำเคลียร์ไม่ดีไหลมาลูกนี้จับจับแล้วเน้นๆโจชนเสาไม่ได้ครับโอ้ตีเสมอไม่ได้ของอัสสัมชัญยังมีเก็บจังหวะต่อเนื่องเปิดมาแล้วเสาสองเลยออกไปหมดเลยครับ หัวทิ้งขึ้นมาเกมสวนของสมุทรสาครยังทำไม่ได้ มาดูภาพช้านี่ครับรับกระชอกมานะครับผู้รักษาประตูแล้วเคลียร์กันไม่ดี ยกออกมาลูกนี้ นี่ครับเดี๋ยวดูครับ จังหวะจับแล้วยิงของพานุวิทย์ครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมานี่เสาเต็มๆเลยครับ ว่าให้ใจเย็นๆหน่อยครับมากฤษชัยแสงรุ่งครับผู้รักษาประตูของสมุทรสาคร ทดเวลาตอนนี้เนี่ย เจ็ดนาทีแล้วนะครับ เตะเปิดยาวขึ้นมาก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับ อัสสัมชัญยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับสมุทรสาครซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยประตูชัยของทีมเยือนสมุทรสาครครับได้มาจากณัฐการเขตรักษาครับนาทีสี่สิบเก้า